สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ทุกท่านครับ วันนี้เรามีโอกาส ได้มาพูดคุยกับคุณ Kunpong Duangsin กุลศักดิ์ ผู้แทนสมาชิกกลุ่มจังหวัดนครราชสีมานะครับ เกี่ยวกับ แนวคิดหรือวิธีการในการบริหารจัดการของขวัญ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ทางสหกรณ์ได้มอบให้กับสมาชิก ของสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมป่าไม้ทุกคนว่าจะมีวิธีการในการบริหารจัดการอย่างไร เพื่อให้ ได้กันอย่างครบถ้วนและไม่เกิดปัญหา ขอเชิญคุณกันพงศ์ครับ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเท้าความให้ฟังก่อนนะครับว่า ในเป็นประจำทุกปีเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จะมีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับสมาชิกทุกคน จำนวน สามหมื่น กว่าคนนะครับ
ครับ
ก็ของขวัญปีใหม่ในแต่ละปีเนี่ยก็จะผ่านการโหวตจากผู้แทนสมาชิกว่าต้องการของขวัญเป็นอะไรในปีหกหกเนี่ยเป็นหมอนผ้าห่ม
ครับ
นะครับทีเนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปัญหาในการแจกจ่ายของขวัญไปยังสมาชิกจำนวน สามหมื่น คน เราจะ ติดขัดในเรื่องของว่าการแจกจ่ายเนี่ยเรามีสามช่องทางก็คือแจกจ่ายโดยผ่านผู้แทน
ครับ
ผู้แทนไปรับมาให้นะครับสองก็คือสมาชิกไปรับเองที่สหกรณ์ สามก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้เนี่ยส่งไปรษณีย์ไปให้สมาชิกถึงที่บ้าน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็ผู้ที่จะได้รับอของจาก สหกรณ์โดยส่งตรงไปถึงที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เกษียณ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะก็คือสมาชิกบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้รับของขวัญ
ครับ
เนื่องจากแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีคนลงชื่อแทนให้ นะครับจึงเกิดปัญหาว่าตัวเองไม่ได้รับของขวัญพลาดทางการคีย์ข้อมูลก็ได้
อ๋อ อ๋อ ครับ
อ่าเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับนั้นวิธีแก้ก็คือใช้เทคโนโลยียุคดิจิตอลเนี่ยจะสังเกตได้ว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่มาแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยราคาแปดสิบบาทให้มันเป็นราคาแปดสิบบาทจริงๆเนี่ยใช้แพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันเป๋าตังในการแก้ไขปัญหาตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกัน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ผมเป็นกรรมการอยู่ก็ได้เสนอ requirement ให้สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่เราเขียนไว้ว่าเราต้องการให้ระบบเนี่ยมีความสามารถด้านใดบ้างนะครับหนึ่งก็คือ ตัวสมาชิกเองเนี่ยสามารถลงทะเบียนใส่ชื่อที่อยู่ใส่วิธีการรับของขวัญด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าหรือผู้แทนจะมี ความสามารถในการลงแทนคนอื่นได้ด้วย นะครับสมมติว่าผู้แทนกลุ่มจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีสมาชิกในสังกัดเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยคนก็สามารถลงให้ทั้งสามร้อยคนได้แต่แต่เมื่อ ผู้แทนเนี่ยได้ลงไปแล้ว ตัวสมาชิกเองเนี่ยไม่ยินยอมสามารถ กด undo ได้ด้วย
อ๋อ
นะครับกรณีที่มาลงทีหลัง
ครับ
ทีนี้ในการกด undo เนี่ยสหกรณ์จะประกาศห้วงเวลาไว้ว่าคุณจะต้อง undo ก่อนในระยะเวลาที่กำหนด
ครับ
ถ้าปล่อยให้ล่วงเลยไปจนถึงระยะเวลาที่แจกของขวัญเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นสมาชิกก็เช็คสถานะของขวัญตัวเองได้ด้วยนะ ก็จะเป็นผลดีให้กับสมาชิกเนี่ยตามสถานะของขวัญของตัวเองได้ด้วยนี่ครับวิธีแก้ไขปัญหาก็คือใช้เทคโนโลยี ให้เป็นประโยชน์ ก็วันนี้นะครับก็ได้พูดถึงวิธีการนำเทคโนโลยีนะครับสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ